เอาเฮ้ยนายจ๋า
เอาสวัสดีครับพี่มาร์ค
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ
ต้องถามคุณไอกะดีกว่าว่า วันนี้พร้อมไม่พร้อมเนี่ย
โอ้ยผมมาขนาดนี้แล้วจะไม่พร้อมได้ไงล่ะครับ
เอ้ยเอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอก
สวัสดีครับผม AIKA HIROSHI นะครับ ตอนนี้ผม stream อยู่ที่แพลตฟอร์ม NimoTV สำหรับใครที่อยากรับชม live stream real ๆ stream สดๆ สามารถเข้ามารับชมได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ หรือว่าเข้าแอป NimoTV แล้ว search เข้าไปเลยนะครับ AIKA HIROSHI ขอบคุณครับ
เนี่ยกูว่าแล้วไอ้กาใช่
ครับสวัสดีครับ
ดีจ้า
ครับ
เป็นไงบ้างลุง
อ่ะนี่ไง มาดูพวกนี้
ขึ้นหลัง
พวกเองเนี่ย
สบายดีนะครับลุง
พอดีเองอ่ะ
เมื่อไหร่อ่ะมิวสิกอ่ะ บอกจะไปก็ไม่เห็นไป
ตอนนี้มันทำมันนี่อยู่อ่ะไม่ได้ว่างเลยปล่อยมาเยอะเลยแหละ
แป๊บแป๊บเดี๋ยวกูซ้อมปั๊บก่อน
เพลงอีสปอร์ตเยอะมาก
เดี๋ยวกูซ้อมปั๊บแป๊บ
นี้กำลังใจป้ามาเต็ม
ตอนปั๊บอะไรกูขับไปดูเขายังยืนกันไม่ใส่สูทอยู่เลย ตรงแลนแดงอ่ะ
เดี๋ยว
เขาอยู่แลนแดงแล้ว
ก็ยืนรวมกับพวกไอ้นี่ไออาร์ทีไม่ใช่เหรออาร์ทีเขายืนตรงหน้าแลนแดงไม่ใช่เหรอ
เอาไปเลยปะล่ะเฮ้ยไอ้ดำเข้ามายัง
ไม่รอกาเซ็ตกันดิรอพวกไอ้นี่กันดิพวกโรลี่
ก็ได้แหละครับ ก็ถ้าเป็นสล็อตรอเพิ่มชื่อก็เข้าได้เลยเนาะ
อ๋อ
ครับผม
ให้ผมคุยใช่ไหมให้ผมไอ้นี่เลยใช่ไหมซัดเลยใช่ไหม
ชัดเลย
แต่ถ้าซัดก็เนี่ย
เอางี้เดี๋ยวผมไปเปิดก่อน
เอาไง
ไงถ้าซัดพวกผมจะได้เปิดเลย
ก็อย่างนี้ดิวะไอ้เหี้ย
ก่อนละ
เดี๋ยวร้อยดำ
รอยดำก่อนรอย
เดี๋ยววอร์มคอก่อนนะ
ได้
ได้ตายเป้งเน็ตหลุดไอ้สัตว์ตายกูเนี่ยตายไอ้เหี้ย ดักจุดกูด้วย ดักเกิดกูด้วยไอ้เหี้ยลงไปยืนรออยู่หน้าโมเด็มอ่ะ
คือแบบจะฟังไว้อย่างไว้ว่าเรามีอะไรเราอย่าแจ้งไปเล่นให้สนุกพอ
เล่นให้สนุก
คิดแค่ว่าของเราทำมาฟาร์ม
เล่นใบไม่สนุกเล่นใบไม่สนุก
ของเรา
ไม่หมดก็ฟาร์มใหม่กี่แค่นั้น
คือของหมดก็ฟาร์มใหม่ไป
พูดได้ดีพูดได้ดี
เล่นสนุกไม่ใช่แบบทำมาแล้วแบบยืนหลาดโกโก้อย่างนี้ไม่เอา
เออพูดได้ดีพูดได้ดี
คือก็อย่างว่าเรามาที่นี่เราไม่ได้มาเล่นๆเว้ย
เออพูดได้ดีพูดไป
ก็ทำให้เขารู้ว่าเราของจริง
ไม่แล้วบอกกูค่าบุหรี่ได้ด้วยคือพร้อม
เออเอาดักแชทมาก่อนดิดักแชทอะดักแชทอะ
เดี๋ยวส่งให้ส่วนตัว
พี่ไม่
ส่งมาส่งมา
พี่ไม่ดีกว่า
ครับ
ครับพี่
ครับพี่เปรม
สั่งของล่าสัตว์เลยดี
ฮะจะเอาอะไรพี่แต่ตอนนี้มีตอรี่นะพี่
เอ้ามี
ตอนนี้
ไอผมมีพี่ต้องการ
เที่ยว100อ่ะพี่
มีเรื่องเหรอ
มีเรื่องครับ
ใช่ใช่มีเรื่องครับพี่
กับใครอ่ะ
เรียวไทม์
เรียวไทม์ไม่มีกับแบ็คไว้แล้วเขายุบสล็อตไปรวมมาอาร์ที
ใช่ครับ
พี่เปรมต้องการส่วนไหนอ่ะ
ได้เหรอวะไม่เคยเจอแบบนี้วะ
แต่ไม่เป็นไรครับถ้าเขาอยากเล่นอย่างนั้นผมก็ยินดีเหมือนกัน
กูก็ไม่เคยเจอเหมือนกันไอ้เหี้ยมีเรื่องกับแบ็คไว้ยุบสล็อตไปรวมกับอีกแก๊งหนึ่งไอ้สัตว์
ก็เดี๋ยวรอหลังจบ
แม่
อ๋อได้
เดี๋ยวกูเอาแม่งล่องกูบอกเลยเนี่ยกูโคตรชอบเลยโดนลุมเนี่ยไอ้สัตว์แม่ง สไตล์ตัวร้ายอยู่แล้วพวกกูเนี่ยไอ้เหี้ย สไตล์โดนลุมสไตล์ตัวร้ายสัตว์ ไม่เคยมีหรอกบทพระเอกอ่ะกูบอกให้พวกกูอ่ะ
อีกกล่องกันอยู่
ได้
ไปนอนเฝ้าตั้งแต่เรียน
ไม่จะรอเขามาเปิดก็ได้นะไม่มีปัญหานะ
อ๋อรอให้ตายมันก็ไม่มาหรอกไอ้เหี้ย
ครับ
ค่ะ
เฮ้ยกูไปเอากล่องชุบก่อนได้ปะเนี่ย
ไม่ต้องเพื่อนไม่ต้องเพื่อนเดี๋ยวค่อยไปเอาทีเดียว
เรามันเปิดเดี๋ยวพอเปิดปุ๊บไงเดี๋ยวเรื่องก็ต้องไปสภาอยู่ดี
เอากี่มานี่ก่อนไม่ได้บอกก่อนไม่บอกเลย
ตกใจหมดเลยพี่
ตอนละใจ
จอดรถซามโดน
เบิกรถตัวเองมาให้หมดเบิกรถตัวเองมาให้หมดเบิกรถแท็กออกมาให้หมดใครมีเบิกมาให้หมด
ขออนุญาตนะพี่
เบิกมาให้หมดรถเราเยอะใช้รถเป็นประโยชน์
มันไม่ลงด้วย
เบิกรถมาให้หมดเบิกรถมาให้หมดเบิกรถมาให้หมด
เฮ้ย R32 ตัวแรงกูเอาไปด้วยปะวะ
ไม่เต็ม
เอามาให้หมดเอามาให้หมดเอามาให้หมดเออเอามาเลย
สัตว์ยังจะเอาอีก
ได้แต่ถ้าเป็นสลับกับ
ได้ทั้งหมดเลย
ถ้าสลับกับรอเพิ่มชื่อนี่คือได้เลย
ขอแค่มีแก๊งคอยให้สภา
แต่ประเด็นคือ
มันบอกให้เบิกมาให้หมดได้กูจัดให้
เดี๋ยวทางจะตีแล้วหรือเปล่าผมไม่รู้ไงจะไม่ทันนะใช่ใช่
มึงเบิกอะไรมาไอ้กะ
มึงบอกให้เบิกให้หมด
ที่
เนี่ยแหละทั้งเนื้อทั้งตัวกูมีอยู่แค่นี้แหละไอ้เหี้ย
โอ้โห hiroshi นี่มันแก๊งแท็กปะ
ใช่
เดี๋ยวแม่งเจอแมงสาบตัวร้ายกูไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ
ใครวะไอ้หลวงเหรอไอ้หลวง
ใส่ชุดอะไรกันเนี่ย
เปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุด
ไม่โง่
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
โอ้ยเหี้ย
17
ไอ้สัตว์
โดนแทงโดนตีสักครั้ง
เฮ้ยกูกลัวรถไม่พอกูเบิกมาเผื่อแล้ว
คันนี้ตายนะมันบั๊มได้เลยนะ
ป้ายตองสามด้วย
เอา
ธรรมดา
รถป้ายทะเบียนทองสาม
พี่จะบอกเลยนะว่าคันนี้สมัยพี่ล่าสัตว์ใหม่ๆสมัยวัยรุ่นน่ะพี่น่ะซื้อไว้ล่าสัตว์บนเกาะ
ก็ดีล่าสัตว์เหรอพี่
เออคันนี้เลย
แผนวางนี่ข้าจะกอดหลังค่ะ
เฮ้ยผมอยากฆ่าบุหรี่มันกดยังไงวะ
พับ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 
พับจะเวียนอย่างเฟี้ยวไม่ฟังนะถ้างั้นก็ถืออาวุธไปเลยเผื่อมันมาแบบอันนั้นนะ
ซิก้าอะไรเงี้ย
มาแบบพีเผลอนะระวัง
จ้างให้ตายก็ไม่
ไม่กล้าไปขับพาซ้ำสองดีกว่าไม่ก็ไปนั่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ชื่ออะไรอะครับ
ชื่อมิโกะครับ
อยู่แก๊งอะไรอะครับ
ไม่ได้อยู่เลยครับพอดีหนูมารอป๊าป๊าน่ะ
อ๋อป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อมักกะเหว่าค่ะ
อ๋อนี่เป็นลูกของพี่มักกะเหว่าเหรอ
ไปแล้ว
แล้วพี่มักอยู่ไหนอะ
ไม่รู้หนูโทรหาก็ไม่รับอ่ะ
เขาไม่อยู่ในเมืองหรือเปล่า
อ๋อหนูไม่รู้เลยอ่ะทักหาก็ไม่ตอบหนูเลยรอสักพักถ้าไม่มาหนูน่าจะตมแล้วแหละ
ผมชื่อไอกะนะครับ เป็นน้องของพี่มักกะเหว่าเหมือนกัน ยินดีที่ได้รู้จักครับ
สวัสดีค่ะพี่ไอกะ
ครับสวัสดีครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ครับ ว่าแต่เข้าที่นี่บ่อยป่ะครับ
หนูเข้าทุกวันเลย
แล้วปกติไปทำอะไรอะครับ
หนูจะไปฟาร์มเกาะน่ะเพราะว่าบางครั้งก็ช่วยป้าจกปูนช่วงนี้ช่วยป้าจกปูนเพราะป้าต้องส่งปูนสภา
ทำไมต้องส่งปูนสภาครับแบบว่ายืมเบิกยืมมาก่อนเหรอกู้มาก่อนเหรอ
ป้าหนูขายเกินราคาน่ะโดนสภาปรับ เขาขายเกินราคาก็เลยสภาเลยให้จก300แล้วก็เอามาขายสภาถุงละ1,000นะคะ
อ๋อโอเคครับงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันครับ
ไปเจอกันครับ
มันต่อยอีโมได้ปะวะที่เนี่ยแป๊บนึง ฮึบ ฮึบ ฮึบไม่ได้วะไอ้เหี้ยมันความไม่ขึ้นวะ ฮึบ ไม่ได้ทำแบบแฟมไม่ได้แบบแฟมคือถ้าสมมติว่าระหว่างที่เราควักอะเราจะต่อยกี่หมัดก็ได้แต่อันเนี้ยคือถ้าสมมติว่ามันครบดีเลย์ควักใช่ไหมต่อยไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะเนี่ยมันจะแทงไม่ออกจนกว่ามันจะถือปากฉลามขึ้นมาอีกทีนึง
มีเงินแดงเท่าไหร่
ดูแป๊บ ไอ้เจ้าคุยโดนกระทืบไปแล้วอ๋อ37,000ตอนเนี้ยเดี๋ยวขายยาให้ได้มีประมาณ40,000อ่ะ
จะได้เตรียมตัววิ่ง
มีอะไรบ้างตอนนี้มีเพนอะไรตัวไหม
ไม่มี
ไอหมูมีตังเป้าพากูไปเปลี่ยนสีรถหน่อย
เฮ้ยนาย
อะไร
โอ้ยควายไม่เป็นที่อะไรอ่ะ
มึงพากูไปเปลี่ยนสีรถกันดี
เราไปเปลี่ยนชุดกัน เดี๋ยวพาไปสลับชื่อเราก่อนนะ
ว่า
หลอยเพิ่งนะ
ป้าอย่าแผ่วสิ
ดูดิป้าจะร้องไห้แล้ว
ไม่อย่าแผ่วได้ไหม
โอ้ยพี่โอ้ย
ใจเย็นป้าอย่าแผ่ว
คนปากหลามแล้วต่อยแล้วกูเก็บปากหลามก่อนดีกว่าไอ้เหี้ยกลัวคิดซ้าย
มาเสียงดียัง
พอได้แล้วพี่พอได้แล้ว
ลาบอสผมเงียบเลยครับที่นี่
ครบไปเลย17อ่ะ
จะไปไกลพี่
ให้ผมไปเปลี่ยนชุดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยเราก่อน
ใช่ไหม
เออค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากันไม่แต่เรามีเงินแดงอ่ะตีขึ้น5 เหรียญอ่ะเดี๋ยวตีสลับ
ไม่มีผมเพิ่งแลกไปเลย
แดงเท่าไหร่
มีอยู่30,000
ผมมีดักมันนี่อยู่หนึ่งนะพี่งั้นก็ขาดแค่10,000 เดียว
งั้นไปตีดีกว่าเอางี้เจอตู้เจอตู้
ไม่พาไปแค่คนเดียวพอพี่หมูพา
ไม่ไปจะไปด้วยกัน
เอาเฉพาะคนที่ใช้พอแล้วพี่ไปมันเยอะกันเอาเฉพาะคนที่ต้องใช้
จะไปด้วยกันไปด้วยกัน
เอาคำมาโชว์
ต้องไปด้วยกัน
ระวัง
จะไปด้วยกัน
ไม่ได้ไม่ได้
เอาไงน้อง
แฟนน้องครับ
เอาแฟนเอาโทษ
เขามีอะไรกันเนี่ย
มีเรื่องนิดหน่อยเพื่อน
สัตว์ก็ไม่บอก
มีเรื่อง
ไปก็ไปด้วยกัน
มึงว่างยังเนี่ย
ไม่ตอนนี้ถามก่อนว่าทำไมไม่ย้ายไม่ย้ายทั้งแก๊งไปอยู่
ยังไม่ว่างใช่ไหม เดี๋ยวมาจะตีแบบสลับคนอื่นขึ้นมาเล่นก่อน
ได้มาเพราะว่าผมอ่ะ ถึงจะว่าง
ใกล้จบยังเนี่ย
ผม เดี๋ยวผมจะว่างแค่ช่วงอีกประมาณอีก2 อาทิตย์นะว่างแล้วก็เดือนหน้า ไม่รู้เลยไม่รู้อนาคตตัวเองเลยหน้า
รีบเคลียร์ตัวเองรออยู่
ไม่เพราะว่าเดือนหน้าผมอ่ะ
ผมไหม จะ
กลับบ้านไปหา
ผมไหมผมดีกว่าผมไม่อยากไอ้นี่วะ
มันปิดเทอมแล้วไม่ให้กลับไปหา
ไม่อยากเสี่ยงเดียว
นั่นแหละแล้วผมบอกก่อนว่าสลับคนไปเลยผมบอกพี่พยักไปแล้ว เพราะว่าเอาคนที่พร้อมดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวพร้อมอะไรผมว่านั่นแหละเหมือนเดิม
รถเต็มเลยแลนแดง
มารออยู่
ใช่เหรอแลนแดงรถเต็มเลยเหรอ
เอาเฮ้ยนายกา
เอาสวัสดีครับพี่มาร์ค เป็นไงบ้างครับ
ต้องถามคุณไอกะดีกว่าว่าวันนี้พร้อมไม่พร้อมเนี่ย
โอ้ยผมมาขนาดนี้แล้วจะไม่พร้อมได้ไงล่ะครับ
โดใส่สูทด้วยไง
เอาแล้วเห็นพูดกับผมไว้รอบนั้นน่ะที่นู่นไม่ไปสักที
ก็นี่
น้องผมมันก็รออยู่
ทักไปหาไอ้บอลแล้วไอ้บอลไม่ตอบผม
ไม่เอางี้
ไอ้บอลน่ะเหรอ
ใช่
เดี๋ยว
เราไม่เข้าไปเลยอ่ะ
มาดีกว่า
มันผมไม่รู้ผมจะทักใครไปอะดิ
เราไม่ทักมาหาผมละครับ
ไอ้กะพาได้เหรอ
อ๋อไอ้พายนั่นน่ะนะไม่ได้ไม่น่าได้ครับไม่น่าได้
มันจะไม่แทงเอง
แต่อันนี้พูดถึงตอนนี้ดีกว่า มีบัตรประกันเดียง
ที่เนี่ยเหรอครับ
ใช่คุณไอกา
ไม่มีครับ
อ้าวหายเลยดิเรื่องนั้นอ่ะ
คุณยังสองได้ทำไมผมสอง
ไม่รู้ครับมันก็ต้องวัดกันไป
ผมมีเรื่องนึงมันจะมาแล
ไม่เดี๋ยวรอดูของก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคนในแก๊งตีให้
ตอนนี้มีอะไรครับเป็นปากฉลามอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับปากหลามอย่างเดียว
คือคนในแก๊งตีให้นี่คือจะกลายเป็นมีดแบบยังไง
ไม่ตีบัตรประกันครับ
อ๋อตีบัตรประกัน
ใช่ จริงๆผมวางจริงๆอะผมวางแผนขึ้นมีดไว้ตอนต้นปีกาชามาไง
อ๋อ
ใช่
มารู้
แต่อันนี้ รู้ใช่ไหมครับว่าตอนนี้เราค่อนข้างจะเสียเปรียบคน ใช่ไหมรู้พอรู้ป่ะครับ
พอรู้มาบ้างครับพอรู้มาบ้าง
แล้วตอนนี้รู้สึกว่าโอเคอยู่ใช่ไหมไหวอยู่ใช่ไหม
ชิลครับ น้องๆผมว่าชิลผมก็ชิล มันก็หนึ่งหนึ่งมันไม่กล้าไง ก็แล้วแต่พวกมันอะ
ไปตู้ให้หมด
ผมดูติดตามสถานการณ์ดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวครั้งไว้ก็
ครับเดินครับ
ตู้ไหน
เฮ้ยใครไม่มีรถบ้างวะขับไปกูดิ
เอาตู้เก่า
กูไม่อยากขับ R32 เลยเนี่ย
ฮัลโหลบอกอาจูด้วยไปตู้เก่า
กูโดนบัมเดียวพังแล้วมั้งเนี่ย
เอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้